เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า blox fruits นะครับผม และนี่คือ EP 2 ของเราแล้วนะครับ และวันนี้นะฮะ เราจะมาฟาร์มให้ถึงเลเวล 120 กันเลยนะครับผม เพื่อจะไปเกาะต่อไปเลยนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมารับ quest กันก่อนเลย และจากนั้นนะฮะ เราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับผม ทำไปเรื่อยๆเลย และเวลาต่อมาก็มีน้องคนหนึ่งมาหานะ อ้าวมาช่วยฟาร์มเหรอน้อง มาช่วยพี่ฟาร์มใช่ไหม
ใช่ครับพี่
โอเคดีเลย จากนั้นนะครับผมก็ฟาร์มต่อโดยมีน้องอยู่ใกล้ๆ คอยคุ้มกันนะฮะ จากนั้นนะฮะน้องก็ถามผมว่า
พี่มีเงินเท่าไหร่หรอ
ผมก็เลยตอบไปตามนั้นที่ผมมีเงินตอนนี้ หลังจากนั้นนะฮะผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม และต่อมานะฮะน้องก็บอกว่า
ตามมาพี่ ตามมาพี่
และจากนั้นนะฮะผมก็เลยตามน้องเขาไปนะ เป็นน้องที่รู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ แล้วเขาก็พาผมเข้ามาในถ้ำเลลี่นะฮะ นั่นแหละ เขาก็ ขึ้นมาร์ค แต่ว่าผมซื้อ sky jump กับการเพิ่มประสิทธิภาพไปแล้วนะ ผมยังไม่ได้ ซื้อ fast step เลยนะฮะ ก็ตอบว่าไม่เป็นไร จากนั้นนะฮะผมน้องบอกว่าถ้าซื้อแล้วนะครับผม ให้กด ถ้าซื้อแล้วให้กดตัว J นะครับผม น้องเขาบอกอย่างนี้ ผมก็เลยลองกดดูนะ เฮ้ย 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 เรามีฮาคิ ทุกคน เรามีฮาคิทุกคน โอ้ฉันเป็นลูฟี่แล้ว ฉันเป็นลูฟี่ โอ้ my god โอ้โห ฮาคิ ถือดาบ โอ้ ดาบเคลือบฮาคิ เอออย่างที่ ฮาคิเกราะ อ๋อ มันคือฮาคิเกราะนะฮะ ใช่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  อู้หูขอบคุณมากเลยนะน้อง โอเค เดี๋ยวขอไปฟาร์มต่อกันนะ และจากนั้นนะฮะ ผมก็เดินไปเจอผลปีศาจ เฮ้ย ทุกคน เจอผลสปริง ลองเอาไปให้น้องเขาดีกว่า เอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาไหมเอาไหม โอ้ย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 ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอย่า โอ้ยเก็บไปละ เดี๋ยวเราเก็บไว้แล้วกัน สปริงฟุต โอเคเก็บไว้นะ แล้วก็ฟาร์มต่อกันเลยนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยผลอะไรนะ จริงอะ เวลาต่อมานะฮะผมก็ฟาร์มตามปกตินะฮะ และน้องก็ถามว่า
ไปส่งผมไหมพี่
เฮ้ยน้องถามว่าไปสุ่มผลไหมเดี๋ยวผมตอบก่อน Yes sir Yes ไปเลยพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ เดี๋ยวเอาละฮะไปกันเลยไปสุ่มผลที่เกาะลิง และจากนั้นนะฮะผมก็ออกเดินทางเพื่อไปตามหาผลไม้ที่เกาะลิงนะฮะ อ่ะน้องมารออยู่แล้วเหรอเอาดีสุ่มให้เลยสุ่มหน่อยสุ่มหน่อย สุ่ม เฮ้ยสุ่มเฮ้ยสุ่มดี เฮ้ยสุ่ม สุ่ม สุ่ม ผมก็เลยพิมพ์ขอผลไปนะครับผม และน้องเขาตอบไปว่าเพิ่งสุ่มไปต้องรออีก2 ชั่วโมงนะฮะ ไม่ จะสุ่มผลเป็นคอนเทนต์ดีไหมนะ เอาก็เอาเอาก็เอา เอาก็เอา 30,000 30,000ได้เลย ซื้อ บอม อะไรเอ่ย ผลอะไรอ่ะ ผลอะไรอ่ะบอมฟุต จะบอกว่าผลระเบิดผลระเบิดใช่ไหมบอกทีไม่มั่นใจผลอะไรเอ่ย ผลอะไรผลอะไร ก็ดีกว่าน้ำอ่ะนะ โอ้สัตว์ก็ไม่เป็นไรเสียเงินเปล่าเลยไม่นะ ผล ไร โอ้แมกมาเหรอ โอ้คนนี้บอกว่าแมกมางั้นเหรอ ทุกคนครับทุกคนว่าผมควรจะใช้ผลไฟหรือว่าผลแมกมาดี ผลไฟเกือบอัพครบแล้วนะ เอาดีไหมอ่ะ ไม่อยากกิน ฮะ ใช่เหรอ กินก็ได้กินก็ได้ กินกินกินและหลังจากนั้นนะฮะ ผมก็ต้องกินผมบอมฟรุต สุดท้ายผมก็ต้องกิน เทสดิโอ้จริงอ่ะเดี๋ยวช่วยยังไง และผมก็วาร์ปกลับมาที่ เมืองเยตินะครับผมและจากนั้นนะฮะเราก็ออกจากถ้ำเหมือนว่าน้องๆทุกคนจะให้ผมไปเทสพลังกันนะฮะ ผมก็เลยขึ้นมา แล้วก็เทสพลังนะฮะ ตูม ใช้ได้เหรอ เลข5นี่มันอะไรอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ เอ้ามันบั๊กเหรอใช่แล้วฮะผมคิดว่ามันเป็นบั๊กผมก็เลยลองไปถามน้องดูนะฮะ น้องบอกว่าอยาก
กินนะพี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ให้กินผมจึงตัดสินใจหาใครสักคนเพื่อที่จะยื่นผลแมกมาให้ และผมก็เจอหัวเบคอนเคลือบฮาคิทั้งตัวผมเลยวางให้เขา โอเคน้องไปแล้วบ๊ายบายเด้อ พี่จะฟาร์มต่อแล้วนะระหว่างที่ผมบ๊ายบายนอนๆนะฮะ เจ้าเบคอนคุงมันก็โจมตีผม ไอ้ ไม่จากนั้นนะฮะผมก็มารับ quest snowman ทำ quest snowman แล้วฮะตอนนี้นะฮะรอน้องเรามาช่วยฟาร์มบอสเยตินะครับผมเดี๋ยวเรารับ quest เยติกันเลยนะฮะพอรับ quest เสร็จนะฮะเราก็ขึ้นไปชั้นที่2นะฮะ ให้น้องเขายิงจนเลือดลดเดี๋ยวเราจะซ้อนต่อ จะได้ไม่เสียเลือดเยอะนะ เกือบตาย ตายเลยนั่นไง จากนั้นนะฮะผมก็กลับมาอีกรอบมาแก้มือนะครับเราก็ยิงลาวาไปเอ้ย ปิดฉาก จะไปซื้อ อยากได้อันนี้มากเลยผ้าคลุม ไปเดี๋ยวเราจะไปเอาผ้าคลุมที่ เวล120ที่นี่นะ เราจะไปที่นั่นนั่นแหละ ที่ไปมันอยู่ไหนอะ ไปที่120เดี๋ยวพิมพ์บอกกัน ไป เอาของเฉยๆเลเวลยังไม่ถึงนำไปเพื่อนนำไปน้อง นำไปหน่อยพี่อยากไปซื้อผ้าคลุมพี่เห็นใน YouTube อะอย่างเท่เลย อยู่ทางไหน หลังจากนั้นนะฮะผมก็บอกน้องว่าผมจะไปเอาผ้าคลุมเฉยๆแล้วน้องก็เปิดประตูวาร์ปไปให้เอ้ย เดี๋ยว เย่ถึงแล้วไปเอาผ้าคลุม ไปไหนดีนะมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนึกก่อน ใน YouTube ใช่มันอยู่ตรงโน้น น่าจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ไง อยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ใช่ หลังจากนั้นนะฮะผมก็ไปพูดคุยและซื้อแจ็คเก็ตมาในราคา 50,000 และจากนั้นนะฮะผมก็ใส่ อย่างที่บอกเลย ที่จะจ้า หลังจากนั้นนะฮะน้องก็เปิดประตูวาร์ปให้ผมนะเราก็กลับมาที่เมืองเยติเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากนั้นนะฮะเราก็ไปตีบอสเยติกับน้องนะฮะ นี่เลยเราก็ยิงไป ผมไม่ว่าผมจะปิดฉากนะเราจะได้เงินด้วย เอาล่ะ จังหวะนี้ปิดฉาก อู้เรียบร้อยเงินพุ่งรัวๆแล้วเราก็ level up ถึงเลเวล111เลขสวยนะเนี่ย ทุกคนตอนนี้เรากำลังฟาร์มอยู่เด้อ หลังจากนั้นนะฮะผมต้องตีบอสคนเดียวนะฮะเพราะน้องออกเซิร์ฟไปแล้วเพราะว่าเน็ตไม่ดี
โอ้ยแล้วเยติ
ผมจึงต้องวิ่งหนีและตีบอสไปเรื่อยๆ กว่าจะเลเวลขึ้นยากเหลือเกิน และหลังจากนั้นฮะผมก็ปิดฉากอย่างสมบูรณ์แบบ easy แล้วเราก็ ไป รับ quest ต่อนะครับผมพอทำ quest เสร็จนะฮะเราก็ออกเดินทางไปที่ ทหารเรือนะครับตามเข็มทิศไปเลยหลังจากนั้นนะครับผมก็บินผ่านเกาะทหารเรืออย่างหล่อเท่และเราก็มาถึงมารีฟอร์ดอย่างง่ายดาย แต่ว่าเราต้องไป save ก่อนนะฮะผม พอ save เสร็จนะฮะก็ไปรับ quest รับ quest เสร็จนะฮะก็ไปตีตีเสร็จก็ level up easy easy เสร็จก็จบ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม บ๊ายบายนี่เราถึงเลเวล20แล้วคลิปหน้าจะ ถึงเลเวลเท่าไหร่ก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับ